พาน้องมาบ้านคนจน อยู่บนภูเขา <laughs> ดูศิลปะตะเดม บ้านคนจน พา มายาง เล่นพูนยอดไดโนเสาร์ บ้านคอยเป็นคนจน ยามาสั่งอยู่พี่ อยู่ เทิงภูเขาซองลูกนะ บ้านยาข่อย ไปเห็นลูกหลังหนึ่งพูน พูนพูนพูนเรื่องถ่ายให้เบิ่ง โอ้ย อันนี้หลังหนึ่งอันว่าอาญาอยู่ อันนั้นอีกหลังหนึ่ง ในพื้นที่เดียวกัน ใจละ คือบ่เห็นเสียงอยู่ใส่เดี๋ยวนี้ เห็นไหมบอส เห็นยาไหม มองลงไปก็เห็นเมือง โอ้ย พากันไปไหนกันหมด หากันรอบบ้านไม่เห็นเลยนี่ เดี๋ยวเย็นนี้จะพาไปกินเลี้ยงอีก ควันอยู่ใส่นี่ฮะ พูนมองลงไปดู จนบ่ มันบ่หลายดอก นอนลงไปก็เห็นเมืองพัทลุมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย ถ่ายวิดีโอ
ถ่าย
โอ้ยตรงนี้คือดอกไม้คืองามแท้เออ
อันนี้เกาหลี
หาคนบ่เห็นเว้ย
ถ่ายแล้วเกาหลี
มื้อแรงยาเสียนั่น อันนั้นนะว่าจากแม่นี่หยังส่วนกันอยู่น้ำแล้ว อันหนุ่ยมันเลยบอกขอคิดเบิ่งก่อนเพิ่นบอกว่า คุณอยู่ได้สบายเลยบ่ได้เสียค่าบ้านค่าหยัง
ให้บ
ก็เลยว่าอยู่เถอะแม่หนุ่ยได้เดือนละ5,000อยู่เถอะแม่บ่ได้เสียค่าอิหยัง
จากร้านเป็น
บ่ทันได้ถามกัน มิแต่บอกว่าหนุ่ยคุณอยู่กับฉันบ่ระวังสิ เราก็อยู่กับ ผู้เดียวเนาะก็อยากให้คนมาขับรถเฮ็ดแนวกินให้กิน
ก็ได้
หนุ่ยคุณมาอยู่กับฉันบ่คุณสิได้หลายอยู่ได้ระวังสิ คุณบ่ได้เสียค่าบ้านค่าหยัง อีหนุ่ยก็เลยบอกว่าขอคิดดูก่อน
ก็ต้องระวังกันละ
เออ
มันถึงถือคันสิไปว่า
เพราะว่าบ่ได้วางแผนมาสิมาอยู่นำ สิมาค่ะ คุณ
เอามาถ่ายตรงนี้ตรงนี้ถ่ายตรงนี้ให้หน่อย
ถ่ายวิดีโออยู่หุ่นซุ่มนั่น
ยายกับหลาน
อะ
หลานสองหลาน
มันก็จะเห็นวิวของเมือง ภูเขา ทั้งลูกเลย บ้านคนจนค่ะ สองคนนั้นก็ถ่ายรูปอยู่นั่น
ไม่ได้แอคอะไรเลย
เออเดี๋ยวถ่ายให้ใหม่
เออเดี๋ยวถ่ายให้ใหม่
เอากูยืนตากแดดอยู่แล้ว
มาถ่ายบ้านคนจนนะคะ อันนี้คือสีแดงกับสีน้ำเงินกำลังเถียงกันอยู่นะคะ
อันนี้ไม่เห็นเงาแต่
<laughs> สีแดงกับสีน้ำเงินกำลังเถียง
มา ค่อยเท้าหน่อย อย่าไปทำขามันเบียดกันอย่างนั้นมันยิ่งอ้วนค่อยเท้าออกมาน่ะ
โอ้ยมีการบอกกัน
เออ
ตอนนั้นคืนนี้จะสวยมากตอนนี้เขาก็มาถ่ายแบบอยู่นะคะ
วันเดือนปี
ตอนนี้บ้านของเกียนนะคะ
วันเดือนปี
<laughs> ก็มี
เออหรือต้องมาถ่ายมันจะได้ไม่เห็นเงา พี่เอ็มไปมุมนั้น
มุมไหน
พี่มันคงจะถ่ายหรอก
ไม่เดี๋ยวมากำลังจะโชว์บ้าน
อันนี้มาบ้านตากอากาศนะคะ
ให้พวกควายแดงมันดูอยู่ว่า
อันนี้บ้านตากอากาศของพี่เอ็มนะคะ
บ้านของสลิม
เฮ้ยใส่เสื้อแดงไม่ได้เป็นพวกอะไรมันนะ
<laughs> รู้
เกลียดมันนะ
พูดเล่นเฉยๆมันจะให้อีเพนดูอ่ะไม่ต้องควายแดงให้อีเพนดูคนเดียว ว่าบ้านคนจนเนี้ยเป็นอยู่บนภูเขาอะไรอย่างเงี้ยพูดไทยก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ว้า
<laughs>
บ้าน ตายแล้วมันร่วงลงไปมึงตายหายนะ
เป็นไง เป็นไงบ้านพี่เอ็มเป็นไง
อยู่
ตายหาย
ไม่ค่อยได้โชว์นะบ้านพี่เอ็มเนี่ยบ้านตากอากาศของพี่เอ็มเนี่ยอยู่แคลิฟอร์เนีย
มาถ่ายเอาบ้านด้วย
พูดสิเดี๋ยวมันจะไม่เชื่อว่าบ้านพี่เอ็มเป็นไง
อันนี้คือบ้านบ้านพี่เอ็มอยู่บนภูเขา
เป็นไง เออ
ซึ่งแบบ
อันนี้บ้านพักต่างอากาศนะคะ จะขึ้นมาค่ะ
นะคะเดี๋ยวมาขอพูดนิดนึงก็คือนิดนึงนะคะว่าถ้าไม่รวยทำไม่ได้นะคะ
<laughs> คำว่าโชว์มาก
อยู่บนภูเขา
เอออีเพนมันบอกว่าพี่น่ะได้ อเมริกันกระจอกงอกง่อย
ว้าย
เออว่า
คิดผิดนะคะ
รถพี่เป็นไงรถพี่มันบอกว่ารถพี่น่ะ
คุณชื่ออะไรนะคะคุณชื่อเพนเหรอ
เออมันบอกว่ารถพี่น่ะซื้อมา20
คุณ
ปีแล้วเบาะขาด
โอ้
รถมันบอกว่ารถเบนซ์พี่น่ะถูกกว่ารถนิสสันมัน
เบนซ์ใหม่ล่าสุดค่ะเบนซ์ใหม่ล่าสุดค่ะคนที่พูด
เออ มานั่งแล้วเป็นยังไง
บอกว่าคนที่พูดไม่รู้จริงนี่อย่าพูดนะคะ ดิฉันสัมผัสมาแล้วมาจากเท็กซัสค่ะ อยากมีเรื่องเหรอ
เออ เออ
มีเรื่องกับคนนี้นะ
อย่าไปพูดกับอีเพนมันไร้ค่าค่ะ อันนี้คือเจ้าของภูเขาลูกหนึ่งเลยนะคะ
ไปถ่าย
ไม่ได้อยากจะพูดนะคะ อันนี้ขอบอก
เออ
อ๋อ
เออ
จะทานอาหารกลางวัน
ไม่ได้บังคับให้มันพูดนะอันนี้เป็นน้อง
จะทานอาหารกลางวันเนี่ย
ที่มันมา
จะต้องสั่ง
เออ
catering ใหญ่มาจากโรงแรม
เวอร์ไปแล้วมึงอ่ะ เอาให้มันพอดีพอดีพองามให้มันแบบว่า
<laughs> สร้างภาพ
เอาความเป็นจริงบ้าง
เราพูดกับอีเพนเราต้องสร้างภาพ
แต่มันย้อนแต่ออกมาไง
<laughs> คนปกติธรรมดาใครเขาจะเป็นแบบมันใช่ป่ะ
กระแดะกู
เออ
ทำไมเดี๋ยวถ่ายตรงนั้นได้เหลือตั้งเยอะ
มองไปก็จะเป็นภูเขาอีกลูกหนึ่ง อันนี้ก็เพิ่งขายไปเท่าไหร่นะอีกลูกหนึ่งอ่ะที่ว่าเพิ่งขายไปอ่ะ
800,000 เหรียญ
เกือบล้านเหรียญค่ะ
เออ
ขาดอีก2 บาทก็ได้ล้านเหรียญ
<laughs> แค่นี้นะคะ <laughs> อีเพนกูมาบอกมึงแค่นี้แหละกูไม่ได้โกหกอะไรมึงพวกกูไม่ได้สร้างภาพ
บ้านรวยจริงอะไรจริงขอบอก
เอออันนี้ก็ไม่ได้อันนี้น้องนี่ไม่ได้อยู่ทางกูนะเขาพูดของเขาเอง
อย่ามา เออ
เพราะเขาไม่ได้รู้เลยเสื้อแดงเสื้อเหลืองอะไรน่ะแต่ว่าที่พวกกูด่ามึงอยู่นี่เพราะว่ามึงอ่ะปากหมาอีห่ามึงมาด่ากู
ไม่รู้จักเว้ยเสื้ออะไร
เออ
น้ำองุ่นนะคะ
ไปละ
น้ำองุ่นหมักนะคะซึ่งเป็นของโปรดของเดียน
ปะ ค่ะเปิดประตูให้เดียนด้วยค่ะ
เดี๋ยวขอพาทัวร์
สวัสดีค่ะ
เปิดประ อันนี้เป็นห้อง พาสาวๆมา taste ไวน์กัน ไป ตรงนั้นเลยค่ะ ตรงนั้นเลยค่ะ ทางนั้นมัน close ค่ะ มาทางนี้ ทางนี้มีคนอยู่ ตาย ทางนี้มีคนอยู่ ตอนนั้นเรามามันคลึกครื้นนะ เราจะเทสอันไหนล่ะ
อ๋อที่เขามาถ่าย